สำหรับคลิปนี้จะเป็นขั้นตอนในการสมัครโหลดแอป Moomall ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เราคลิกลิงก์สมัครที่ผู้แนะนำส่งมาให้เรา หลังจากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์ กดขอรับรหัส โอ ที พี รหัส โอ ที พี จะส่งไปในข้อความในเบอร์มือถือที่เราได้กรอกลงทะเบียนไว้ เมื่อเราได้รหัส โอ ที พี ให้เรานำมาใส่ในช่องรหัส โอ ที พี หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบ ระบบจะนำเรามาสู่หน้านี้ ให้เราไปสู่ขั้นตอนที่สอง ด้วยการสมัครเป็นเพเซอร์ การสมัครเป็นเพเซอร์ เราจะได้รับสิทธิ์ในการสะสมคะแนนจากการช็อป สินค้าทุกตัวของ Moomall จะมีสิ่งที่เรียกว่าคะแนน เอ็ม พี กรณีที่เราช็อปสินค้าครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน เอ็ม พี ภายในเดือน เราจะได้รับสิทธิ์ในการสร้างรายได้กับ Moomall อัตโนมัติ อันดับแรกให้เรากดไปที่คำว่าสมัครเลย หลังจากนั้นกด Apply Now กดยืนยัน กรอกเบอร์โทรศัพท์ กดขอรับรหัส โอ ที พี กรอกรหัส โอ ที พี กดเข้าสู่ระบบ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้านี้ แปลว่าเราสมัครเป็นเพเซอร์เพื่อสะสมคะแนนจากการช็อปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราไปสู่ขั้นตอนที่สาม เป็นขั้นตอนของการโหลดแอป ให้เราเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store กดพิมพ์ค้นหาคำว่า Moomall M O O M A L L หลังจากนั้นกดเปิดแอป แอปพลิเคชัน Moomall ก็จะติดตั้งอยู่บนหน้าจอมือถือ เราสามารถเข้าสู่ระบบผ่านตัวแอปพลิเคชันหน้าจอมือถือได้เลย หลังจากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์ กดขอรับรหัส โอ ที พี กรอกรหัส โอ ที พี กดเข้าสู่ระบบ เราก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักของแอป Moomall เราสามารถกดเลือกช็อปสินค้าที่เราต้องการได้เลยนะคะ